ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ CBR หกห้าศูนย์อาร์ ตัวเวอร์ชัน E-Clutch สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เราได้ลองขี่กันแบบ on road เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขี่ในเมืองบุรีรัมย์นี่แหละ เดี๋ยว feeling จะเป็นอะไรยังไงบ้างมาเล่าให้ฟังกันครับ อันดับแรกเลยก็อย่างที่บอกนะว่า CBR หกห้าศูนย์อาร์ ในเรื่องของท่านั่งอะไรต่างๆ อันเนี้ยผมว่ามันไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนัก ซึ่งผมพูดไปตั้งแต่ตอนรีวิวที่สนามแก่งกระจานแล้วนะครับ ตอนเนี้ยอยากจะพูดถึงความรู้สึกสัมผัสจากการได้ใช้งานจริงบนท้องถนนของเจ้าระบบ e-clutch นี้มากกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องบอกว่ามันทำให้ชีวิตของเราเนี่ยครับสะดวกสบายดีขึ้นมากๆเลยนะ ตั้งแต่เรื่องของการออกตัวแบบไม่ต้องกำคลัตช์ไปจนถึงจอดหยุดนิ่งตามที่ผมได้กล่าวไปในคลิปก่อนหน้าอะไรพวกนี้แล้วนะฮะ ข้อดีเนี่ยมันทำให้คนที่เลี้ยงคลัตช์ไม่ค่อยคล่อง หรือขี่ไม่ค่อยเก่งมากอะไรพวกนี้ครับ ที่ต้องขี่ซอกแซกการจราจรในเมืองรถติดติดขัดขัดอ่ะผมว่า e-clutch อ่ะมันช่วยได้มากทีเดียว ถ้าให้เปรียบเทียบนะ สมมุติคุณขี่ Honda Wave อะไรพวกนี้ครับที่มันเป็นรถออโต้คลัตช์ก็คือคุณไม่ต้องมาใช้จริงๆมันเป็นคลัตช์เท้านะแต่ว่าก็ตบปั้งลงไปเลย เพื่อให้ขึ้นเกียร์สอง สาม สี่อะไรก็ว่าไปนะ แต่เนี้ยงัดเกียร์ได้เหมือนปกติ และคุณสามารถเลี้ยงคลัตช์ได้ด้วย แต่ก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วแหละว่าคลัตช์ตรงเนี้ยถ้าคุณไม่ได้จะแบบ burn ยางยกล้ออะไรพวกนี้นะครับก้านคลัตช์ขี่แบบคนปกติอะแทบไม่ต้องใช้เลยลืมมันไปได้เลยดีกว่า เรียกว่าเหมือนเป็น innovation ใหม่ นวัตกรรมใหม่ของการขับขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เลยก็ว่าได้นะครับ จุดนี้เป็นอะไรที่ผมถือว่าประทับใจมากๆ เพราะต้องเรียนอย่างนี้ว่าผมเนี่ยเคยขี่ระบบ Smart Clutch System นะครับ เอส ซี เอส ของทางแบรนด์ เอ็ม วี Agusta แล้วหลักการเขาจะคล้ายๆกับตัว e-clutch เลย ก็คือไม่ต้องใช้ก้านคลัตช์อีกต่อไปตั้งแต่ออกตัวยันหยุดนิ่ง แต่เนื่องจากเรื่องของระบบกลไกข้างในของเขาครับ ของ เอ็ม วี Agusta เนี่ยมันจะใช้คลัตช์ของตัว Lexus นะครับ และเขาจะใช้ในเรื่องของฮาร์ดแวร์สปริงคลัตช์อะไรพวกนี้ครับในรายละเอียดเทคนิคเป็นหลักแล้วก็ mapping ให้มันเข้ากับตัวเครื่องยนต์ขุมกำลังอ่านี่ก็คือเป็นหลักการของทางแบรนด์ เอ็ม วี นะจะไม่ใช่ระบบกล่องไฟฟ้าอย่างนี้เข้ามาช่วยประมวลผลมีเซ็นเซอร์ต่างๆมากมาย ตรงนั้นนะครับที่ผมเคยลอง test ไปแล้วว่าโอ้โหน่าจะ ห้าหก ปีแล้วนะ จุดที่ผมไม่ค่อยชอบที่ผมคิดนะไอ้สปริงคลัตช์ที่เขาเปลี่ยนเนี่ยมันน่าจะแข็งมาก แล้วทำให้เวลาผมเข้าเกียร์อะไรพวกเนี้ยโดยไม่กำคลัตช์อ่ะมันเจ็บเท้ามากๆเลยครับเพราะมันแข็งแบบต้องเตะแรงๆอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหอย่างนี้นะกำคลัตช์ช่วยเข้าเกียร์ดีกว่าอ่ะตอนนั้นที่ผมรู้สึกเลยนะครับ มันเลยเหมือนว่าใช้งานอ่ะยังไม่ได้แบบ perfect ใช้งานได้จริงสักเท่าไหร่ แต่ตัวระบบ e-clutch ที่เป็นคลัตช์ไฟฟ้าของ Honda ตรงเนี้ยคือมันเข้าเกียร์ง่ายมากครับ แล้วก็สามารถปรับ shifter ได้ สาม รูปแบบนะ นี่ถ้าเราเข้าไปที่ setting นะครับ คือไปที่ตัว Honda e-clutch ตรงเนี้ยครับ มันจะสามารถเซตได้ทั้ง up แล้วก็ down เลย เพราะว่าคันนี้มันเป็น two way นะ ถึงแม้จะเป็นคันเร่งสายนะครับ แต่ว่าพอมีในส่วนของตัวกล่อง e-clutch เนี่ย มันให้แบบ Quick Shifter two way เลย ซึ่งถือว่าสะดวกดีมาก ๆ เลยจุดนี้ อันนี้ผมประทับใจครับ แล้วถ้าให้ผม recommend อ่ะ การขี่ใช้งานบนท้องถนนอ่ะ ผมปรับ soft สุดทั้ง สอง อันไปเลยมันแบบเข้าเกียร์ง่ายนิ่มอะไรพวกนี้จากความรู้สึกนะ แต่ว่าจากที่ผมลองขี่ใน track อ่ะ ผม set hard ทั้ง สอง อันเลยจะดีกว่า เพราะว่าคือตอนแรกอะ set medium แล้วผมยังรู้สึกว่าผมเจออาการเข้าเกียร์ว่าวช่วง สาม ไป สี่ ผมอาจจะเป็นคนเตะไม่แม่นมากอะไรเงี้ยมันแบบปุ๊บติดเบิ้ลเครื่องนิดนึงนะครับ แล้วก็ว่าวแต่พอเป็น hard มันเหมือนแบบมันต้องใส่แรงปลักไปทีเดียวอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่ามันเข้าเกียร์ได้แบบเออมันแม่นยำกว่า แต่ถ้าขี่แบบสบายๆก็ใช้ soft อ่าอันนี้นะครับก็จะเป็น feeling คร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับการ ใช้งานตัวระบบ e-clutch แล้วก็ตัว shifter ของเขาซึ่งผมประทับใจดีมากๆ นอกนั้นในเรื่องของย่านกำลังอะไรต่างๆ อันนี้คงไม่ต้องคุยกันเยอะเลยครับ เพราะว่าตัว หกห้าศูนย์ ซีรีส์เนี่ยมันมีพละกำลังแรงในระดับหนึ่งอยู่แล้วครับ อันเนี้ยต้องเรียกว่าไว้ใจได้เลยนะครับ ในเรื่องของการขี่ใช้งานบนท้องถนน touring ออกทริป เพราะว่าผม test นะ top speed ในสนามช้างนะก็ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า นะครับสำหรับเวอร์ชัน CBR แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน ซี บี ไฟกลม Naked อ่ะก็จะตกมาประมาณ สิบ อยู่ที่ สองร้อยสิบห้า เพราะเขาไม่ได้ในเรื่องของ Aerodynamic ที่ไม่ใช่เป็น full fairing มันเป็นร่างเปลือยเนาะแต่ก็ถือว่าแบบเฮ้ยมันพอแล้วอ่ะคุณจะซัดอะไรบนถนนความเร็วสูงขนาดนั้น ถือว่าเพียงพอตั้งแต่การใช้งานในเมืองไปจนถึงออกทริปเลยสำหรับ หกห้าศูนย์ ซีรีส์ซึ่งแน่นอนซุ้มเสียง สี่ สูบคนไทยชอบอยู่แล้วครับ แต่อาจจะมีข้อตินิดหน่อยในมุมของผมก็คือเรื่องของการที่น้ำหนักตัวมันเยอะไปหน่อยนะแล้วอาจจะมีความร้อนสะสมหน่อยอย่างวันนี้แดดแรงมากอากาศร้อนมากพอสมควรผมรู้สึกว่าเออมันอาจจะร้อนสักนิดนึงถ้าเราขี่ในเมืองความเร็วต่ำๆอะไรพวกนี้นะครับไม่ได้ลม flow เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคครับก็ขอจบคร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปว่ากันใหม่ในคลิปของตัว ซี บี